และนี่ก็คือผลผลิตที่ได้จากการใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบมีความสำคัญมากๆนะคะ กับมันสำปะหลังในช่วงตั้งต้น และถ้าสมมติว่าในดินมีปริมาณสารอาหารที่เพียงพอ มันสำปะหลังของเราก็จะผลิตรากผลิตหัว เป็นที่น่าพอใจอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ หัวเขาดกมากนะคะ ทุกคน อันนี้อายุได้กี่เดือนรู้ไหมคะ อายุได้เพียงหกเดือนเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนนี่ สารอาหารในดินใครบอกไม่สำคัญกับมันสำปะหลัง ถ้าดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์ที่เพียงพอ ผลผลิตที่เราได้ย่อมคุ้มค่ากับการที่เราลงทุนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะ พร้อมกับเรื่องราวดีๆที่อยากจะเข้ามาแบ่งปันทุกๆคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลดต้นทุนสูตรปุ๋ยในขณะที่ปุ๋ยมีราคาแพง เรามีวิธีอย่างไรที่จะยังคงทำให้ผลผลิตสูง แต่ว่าต้นทุนในการซื้อปุ๋ยบำรุงของเราเนี่ยให้มีปริมาณที่ลดลง สูตรของลูกอีสาน Channel ก็คือเราจะเน้นปุ๋ยขี้ไก่แกลบนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราไม่มีขี้ไก่แกลบนะคะ เราอาจจะเป็นสูตรเน้นปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาดูผลผลิตที่เกิดจากการที่ลูกอีสานได้เน้นปุ๋ยขี้ไก่ให้กับมันสำปะหลังในช่วงตั้งต้นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสานอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกอีสานจะพาทุกคนมาดูผลผลิตนะคะ จากที่ลูกอีสานได้ นำปุ๋ยขี้ไก่แกลบเข้ามาในไร่นะคะ เข้ามาบำรุงดิน สืบเนื่องจากว่าในแปลงนี้เราปลูกมันสำปะหลังต่อเนื่องมาหลายปีนะคะ แน่นอนมันสำปะหลังเป็นพืชที่มีรากเยอะ ดูดสารอาหารในดินในปริมาณที่เยอะเช่นกันเพื่อที่จะเอาสารอาหารไปกักเก็บไปบำรุงไว้ในที่หัวหรือรากของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าดินตรงไหนนะคะที่มันสำปะหลังไปปลูกหรือไปอาศัยอยู่นั้นนะคะ มีการปลูกต่อเนื่องกันอย่างยาวนาน มันสำปะหลังเขาได้นำสารอาหารที่อยู่ในดินไปบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงหัว สารอาหารที่อยู่ในดินก็แน่นอนค่ะ จะมีปริมาณที่ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในดินของเรามีปริมาณที่ลดลง เราจะต้องเพิ่มสารอาหารให้เขานะคะ ซึ่งในสูตรของลูกอีสานเองก็คือ เน้นการใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าในดินมีไนโตรเจนเยอะ เราก็จะได้ลดปริมาณของปุ๋ยยูเรียลงใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียให้น้อยลง จากปกติแล้วนะคะ ปุ๋ยยูเรียที่ลูกอีสานใส่เนาะ ถ้าสมมติว่าปุ๋ยยูเรียหนึ่งกระสอบกับปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งกระสอบเนี่ย เราจะผสมยูเรียในปริมาณที่เยอะกว่า ซึ่งนั่นก็คือสองถ้วย และใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์แค่หนึ่งถ้วย แต่ในทางกลับกันนะคะทุกคนเราก็จะใส่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะว่าในดินมีปุ๋ยขี้ไก่แล้ว และในคลิปนี้นะคะ ลูกอีสานไม่พลาดที่จะนำทุกๆคนนะคะ ไปดูผลผลิตที่เกิดจากการที่เราเน้นปุ๋ยขี้ไก่แกลบมาให้ทุกคนดูค่ะ ชุบ นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือหัวมันสำปะหลังดกๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวซูมมาให้ทุกคนดูตรงนี้ใกล้ๆหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ คือผลผลิตที่ได้จากการที่เราใส่ปุ๋ยบำรุงหัวนะคะ ด้วยสูตรระเบิดหัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ผสมกับยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็ได้มีการเน้นใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะ ตอนที่เรายังไม่ได้ปลูกนะคะ ก็คือใส่รองพื้นไปเลยค่ะทุกคน หนึ่งไร่นะคะ ลูกอีสานจะใส่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กระสอบนะคะ กระสอบหนึ่งก็จะตกประมาณกระสอบละ ยี่สิบห้า บาทนะคะทุกคน ห้ากระสอบเนาะ อ่า ห้าสิบ กระสอบนะคะทุกคน ก็ ยี่สิบห้าคูณห้า เป็นเท่าไหร่คะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งแม่ แม่คิดเลขก่อน กดปิดแป๊บนึงดิ นอกจากที่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะ มันจะมีประโยชน์กับมันสำปะหลังแล้ว มันยังเป็นการช่วยลดต้นทุนและบำรุงดิน เพิ่มสารอาหารในดินไปในตัวนะคะ ทุกคน และที่สำคัญก็คือว่ามันสำปะหลังชอบมากๆเลยนะคะ แกลบเนี่ยนอกจากจะช่วยทำให้ดินร่วนซุย ซึ่งมันสำปะหลังจะไม่ชอบดินแน่นใช่ไหมคะ เขาชอบให้ดินร่วนซุย เพราะว่าเวลาที่เขาหาสารอาหารเนี่ย เขาจะได้เดินทางหาสารอาหารได้อย่างสะดวกใช่ไหมคะ และที่สำคัญก็คือลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยเคมีได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ จากปกติแล้วนะคะ เอ่อ ลูกอีสานปลูกในพื้นที่ เก้า ไร่เนี่ย ลูกอีสานจะใช้ปุ๋ยยูเรียปริมาณ สาม กระสอบ แล้วก็ใส่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ อีก สาม กระสอบใช่ไหมคะ เพราะว่าอัตราหนึ่ง หนึ่งกระสอบเนี่ยเราจะหว่านได้ประมาณ สาม ไร่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ลดลงมานะคะ เหลืออยู่ที่เก้าไร่นี่ก็จะใช้ประมาณ สอง กระสอบนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะไปเน้นปุ๋ยขี้ไก่แทนนะคะ เนาะ ก็นี่แหละค่ะ และที่สำคัญก็คือสมมุติในปีนี้เราใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใช่ไหมคะ ปีถัดไปเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะ ทุกคน เราจะใส่ปีเว้นปีนะคะ สลับหมุนเวียนกันไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบเนี่ย หนึ่งในรอบปีที่เราปลูกใช่ไหมคะ ในปีถัดไปมันก็ยังคงมีสารอาหารที่อยู่ในดินเพียงพอที่จะให้มันสำปะหลังในรุ่นที่สองได้กินสารอาหารในดินนะคะ นี่แหละค่ะคือข้อดีเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่านี่แหละประโยชน์ของปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะ ทุกคนไม่ใช่เพียงแค่ทำให้ลำต้นมันสำปะหลังสูงยาวสวย มันยังมีหน้าที่ในการเพิ่มปริมาณความดกให้กับหัวมันสำปะหลัง มันสำปะหลังได้กินสารอาหารที่เพียงพอ เขาก็มีความสุข เขาก็ผลิต หัวมันนะคะ ให้เราได้เยอะนะคะ ผลผลิตของเราก็จะเพิ่มขึ้นและที่สำคัญก็คือสารอาหารที่อยู่ในดินของเรานะคะ มีเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะคะ เชื่อว่าเคล็ดลับเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์กับพี่น้องผู้ปลูกมันสำปะหลังเนาะมือใหม่ก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์เลย จากประสบการณ์ที่ลูกอีสานได้ปลูกมันสำปะหลังมาเนาะก็อยากจะนำมาแบ่งปันให้ทุกๆคนนะคะ เชื่อว่าอาจจะเป็นเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์เนาะทุกคนเนาะมีอะไรนะคะ ทุกคนก็เข้ามาแนะนำลูกอีสานได้นะคะ ลูกอีสานก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็คืออาศัยกับเรียนรู้ทดลองไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรดีๆ ก็จะนำเข้ามาแบ่งปันทุกๆคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า มาดูว่าลูกอีสานจะพาทุกคนไปดูหัวมันสำปะหลังในแปลงไหนอีกนะคะ มาดูว่าสายพันธุ์นี้หัวเขาจะดกหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ